ใช้งานนะคะ เราก็สามารถที่จะยกขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยค่ะ เราสามารถที่จะปลดล็อกทีละตัวได้ค่ะ ปลดตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็มาปลดตัวนี้ต่อค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวบันไดสารพัดประโยชน์ตัวนี้ค่ะ สวัสดีค่ะกล้วยรีวิววันนี้เพื่อนๆที่กำลังมองหาบันไดสูงๆไว้ใช้งานในบ้านสักตัว แข็งแรงน้ำหนักเบาสามารถปรับใช้งานได้หลากหลายที่สำคัญไม่เปลืองเนื้อที่ในการจัดเก็บด้วย วันนี้เรื่องรีวิวเรื่องกล้วยกล้วยจะมารีวิวตัวนี้เลยค่ะ บันไดอเนกประสงค์จาก INNTech รุ่น ไอ ที แอล สิบสอง เอส ค่ะ ซึ่งอย่างที่กล้วยบอกไปเมื่อกี้เลยค่ะ ว่าบันไดตัวนี้น้ำหนักเบาค่ะ อย่างกล้วยเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ ก็สามารถที่จะยกมือเดียวได้สบายๆอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเทียบกับบันไดตัวเดิมที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ซึ่งตัวนี้จะต้องวางไว้นอกบ้านค่ะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสูงเกะกะนะคะ เทียบกับตัวนี้นะคะ จัดเก็บง่ายสามารถวางในบ้านได้สบายๆไม่เปลืองเนื้อที่เลยค่ะ ซึ่งตัววัสดุนะคะจะเป็นอลูมิเนียมค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะคะ และตัวบันไดของ INNTech ตัวนี้นะคะ งานค่อนข้างดีเลยค่ะ มีการเก็บคมมาเรียบร้อยเลยนะ แล้วก็ตัวขั้นบันไดเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งทำให้เหยียบง่ายแล้วก็ไม่ลื่นค่ะ ความกว้างของบันไดนะคะอยู่ที่ สามสิบ เซนค่ะ อาจจะแคบสักหน่อยนะคะสำหรับผู้ชายตัวใหญ่ ๆ ค่ะ แต่ผู้หญิงอย่างกล้วยเนี่ยใช้งานได้สบายเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น สิบสอง step ค่ะ ซึ่งถ้าสูงกว่านี้ก็มีนะ เดี๋ยวเรามาลองแกะใช้งานกันดูค่ะ แกะใช้งานนะคะ เราก็สามารถที่จะยกขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งตัวล็อกบันไดนะคะ จะเป็นระบบ safety ค่ะ เราจะต้องปลดล็อกก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถกางได้ต่อไปค่ะ เราสามารถที่จะ กดอย่างนี้นะคะ ได้ยินเสียงแก๊กนี่คือปลดล็อกแล้วนะคะ เราสามารถที่จะปลดล็อกทีละตัวได้ค่ะ ปลดตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็มาปลดตัวนี้ต่อค่ะ และทีนี้นะคะเราก็จะสามารถ ยืดบันไดได้ในขั้นต่อไป หรือจะพับเก็บก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่ได้ระยะของมันนะคะ ตัวระบบล็อกก็จะทำงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้สังเกตตัวนี้นะคะ ถ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ตัว L นะคะ นั่นก็คือบันไดเนี่ยอยู่ในระบบล็อกค่ะ แต่ถ้าหากว่าอยู่ที่ตัว O นะคะ ก็คือสามารถที่จะปรับเลื่อนได้ค่ะ ซึ่งตัวบันไดนะคะ หลังจากที่ยืดจนสุดแล้วเนี่ยจะยาวอยู่ที่สามเมตรสี่สิบค่ะ หลังคาบ้านชั้นเดียวแบบกล้วยเนี่ยปีนสบายเลยค่ะ ผู้หญิงคนเดียวแบบกล้วยเนี่ยก็ยกทำงานได้เลยค่ะ ลองปีนขึ้นไปสำรวจหลังคากันดูค่ะ สำหรับการใช้งานที่นิยมกันอีกหนึ่งรูปทรงนะคะ ก็คือการใช้งานแบบนั่งร้านค่ะ ซึ่งการใช้งานในรูปแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะหาไม้มาพาดค่ะ จะทำให้เดินสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ ก็สามารถที่จะขึ้นมาทาสีบ้านได้แล้วค่ะ และสามารถนำมาปรับใช้งานเป็นบันไดทรง A แบบนี้ก็ได้ค่ะ โดยสามารถขึ้นได้ทั้งสองฝั่งเลย ขึ้น แล้วก็ลง <laughs> ได้ปะเนี่ย
เอาไม้มาพาดฝั่งนี้สไลเดอร์ลงก็ได้นะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ รีวิวกันให้ดูแล้วกับบันไดอเนกประสงค์จาก INNTech ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆ และที่สำคัญเนี่ย ราคาไม่แพงด้วยนะกล้วยซื้อมาในราคาเพียงแค่ พันหกร้อย เท่านั้นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้นะคะ เดี๋ยวกล้วยจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะ และตอนนี้ก็มี TikTok แล้ว อย่าลืมเข้าไปกด follow กันนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ใหม่สุดๆเลยค่ะกับ ไลน์ แอดค่ะ ซึ่งสามารถไปติดตามวิดีโอจากกล้วยในนั้นได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวกล้วยจะใส่ ไอ ดี ไว้ให้ค่ะสำหรับวันนี้เรื่องรีวิวเรื่องกล้วยให้กล้วยรีวิวให้ดูค่ะ บ๊ายบาย